ครับก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหัวข้อนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ การโอนข้อมูลปีภาษีนะครับ ในระบบ LtaxPlus ก็จะมีเมนูให้ท่านสามารถโอนข้อมูลปีภาษี เพื่อจัดเก็บในปีถัดไปนะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ระบบ LtaxPlus ก็จะมีเมนู โอนข้อมูลปีภาษีตรงนี้ให้นะครับ มีการโอนข้อมูลภาษี โอนข้อมูลภาพ โอนข้อมูล ภาพป้ายกับภาพสิ่งปลูกสร้างนะครับ ถ้าเราไปโอนในระบบ LTAX สามพัน เวอร์ชันสี่ ของกรมนะครับ ข้อมูลภาพของท่านก็ จะ มันจะไม่ ไม่แสดงภาพให้ท่านนะครับ ก็คือข้อมูลที่โอนไปจะไม่สมบูรณ์นะครับ ระบบ LtaxPlus ก็เลยนะครับ ทำ เมนูตรงนี้มาให้ท่านนะครับ โอนทั้งข้อมูลนะครับ ข้อมูลเจ้าของ ทรัพย์สิน โอนข้อมูลภาพนะครับ รวมทั้งภาพป้าย แล้วก็ภาพสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็คือหลังจากที่เรานะครับ จัดเก็บในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการโอนข้อมูล ปีภาษีนะครับ ไปยังปีถัดไปก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อจะ ดำเนินการปรับปรุงข้อมูลนะครับ แล้วก็แจ้งแบบพรสสามนะครับ ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่าน มา ดูที่ข้อมูลรายการสิ่งปลูกสร้างก่อนนะครับ ผมได้มีการเพิ่มนะครับ ภาพ สิ่งปลูกสร้างนะครับ เพิ่มไว้อยู่ สาม รายการ ก็คือรายการที่ หนึ่ง ถึงรายการที่ สาม นะครับ มีการเพิ่มรูปภาพ ไว้ สาม ภาพนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรายการของป้ายนะครับ ก็จะมี ภาพป้ายนะครับ อยู่ สาม รายการที่ผมเพิ่มไว้นะครับ เพื่อ เพื่อเพื่อเปรียบเทียบดูว่า สมมุติเราโอนข้อมูลไปยังปี หกหก เสร็จแล้วนะครับ ภาพเราจะ มาด้วยไหมนะครับ เพราะถ้าโอนถ้าท่านโอนในระบบ LTAX สี่ นะครับ ข้อมูลภาพก็จะ ไม่ไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอเค ก่อนที่จะโอนนะครับ ให้เรามาดูที่รายงานสรุปแผนที่ภาษีก่อนนะครับ ว่าข้อมูลของเรานะครับ นะครับ ผมออกจากระบบแป๊บนึง เข้าระบบใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปี หกห้า นะครับ ปี หกห้า มีรายการ เจ้าของทรัพย์สินนะครับ มีรายการที่ดิน มีรายการสิ่งปลูกสร้าง มีรายการป้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการโอนนะครับ โอนข้อมูลปีภาษีนะครับ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปยังปี สองห้าหกหก นะครับ โดยการเลือกจากเมนูตั้งค่าระบบ แล้วก็เลือกโอนข้อมูลปีภาษีนะครับ โอเค ท่านก็สามารถที่จะกดโอนข้อมูลปีภาษีได้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ สำหรับข้อมูล รายการทรัพย์สินประมาณ สามพัน กว่ารายนะครับ สามพัน รายประมาณนี้นะครับ ก็ตกลงนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่าน ออกจากระบบก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ พศนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยนะครับ ก็คือ มีการตั้งค่าให้เป็นปีของ สองห้าหกหก เรียบร้อยนะครับ ก็ล็อกอินข้อมูลเข้าไปเลยครับ จากนั้นมาดูรายการสิ่งปลูกสร้างนะครับ ว่าภาพที่เรา มีการโอนข้อมูลจากปี หกห้า มาปี หกหก นะครับ รายการที่ หนึ่งถึงสาม ที่เรามีการเพิ่มไว้นะครับ ท่านก็เลื่อนเมาส์มาชี้ที่ ไอคอนตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปภาพ สิ่งปลูกสร้างก็คือ มาแล้วครับ ข้อมูล ข้อมูลรูปภาพของสิ่งปลูกสร้างมาแล้ว ไปดูของรายการป้ายนะครับ ก็จะมี ภาพของป้ายนะครับ สามรายการที่เรามีการเพิ่มไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โอเคนะครับ ก็ การโอนปีข้อมูลก็ ก็มีแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปตรวจสอบที่ แอล แท็ก สี่ นะครับ ให้ท่านทำการล็อกอินนะครับ เข้า แอล แท็ก สี่ นะครับ ให้ท่านออกจากระบบก่อนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบใหม่นะครับ ทีนี้ไปที่ทะเบียนทรัพย์สินนะครับ เลือกอ รายงานสรุปข้อมูลทะเบียนทรัพย์สิน นะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็จะมีรายการเจ้าของทรัพย์สิน รายการที่ดิน รายการสิ่งปลูกสร้าง และรายการป้ายนะครับ ข้อมูลที่มีการโอนมานะครับ ข้อมูลการทำประโยชน์ ข้อมูลราคานะครับ โอเค ก็คือ เสร็จสิ้นการโอนข้อมูลปีภาษีนะครับกลับมาที่หน้า LTaxPlus นะครับ หลังจากที่เราโอนนะครับ หลังจากที่เราโอนข้อมูลปีภาษีเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านมาปรับปรุงค่าเสื่อมตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือหลังจากโอนปีข้อมูล ข้อมูลปีภาษีเสร็จนะครับ ท่านก็มาปรับค่าเสื่อมตรงนี้เลยครับ ปรับปรุงค่าเสื่อมปีหกหกนะครับ กดแล้วรอครับก็เสร็จก็ตกลงนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการโอนข้อมูลปีภาษี จากนั้นท่านก็ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับ รายการทรัพย์สินต่างๆนะครับ รายการที่ดิน รายการสิ่งปลูกสร้าง รายการป้ายนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายตรงรายการที่ดินก่อนนะครับ รายการที่ดินนะครับ หลังจากที่เราโอนปีเสร็จแล้วนะครับ รหัสแปลงที่ดินกับเลขที่เอกสารตรงนี้นะครับ จะยังไม่แสดงนะครับ จนกว่าท่านจะมีการประกาศบัญชีรายการที่ดินพรสสามนะครับ ก็คือจัดทำพรสสามแบบรวมก่อนนะครับ รหัสแปลงที่ดินตรงนี้จะโชว์ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะทำการประกาศพรสสามก่อนนะ สมมุติเรามีการแก้ไขข้อมูลนะครับ ปรับปรุงข้อมูลเราก็ทำการประกาศพรสสามนะครับ เราก็คลิกนะครับ ระบบก็จะดึงลิงก์ข้อมูลเข้ามาที่หน้า LTAX สามพัน นะครับ ก็คือขั้นตอนทุกอย่างนะครับ ในในระบบ LTaxPlus นี่ขั้นตอนการสร้างพรสสาม สร้างพรสหนึ่ง ประกาศพรสหนึ่งนะครับ การคำนวณต่างๆ ทุกอย่างจะอยู่ใน LTAX สี่ ทั้งหมดนะครับ ส่วนระบบ LTaxPlus จะเสริมการทำงานในส่วนของการกำหนดเลขประเมินให้อัตโนมัติ การแยกการจัดการที่เป็นหมู่บ้านนะครับ มีการแจ้งแบบพรสสาม แบบรายตัวแบบแยกหมู่บ้าน หรือจะเป็นแจ้งเฉพาะรายที่เราแก้ไขในปีนั้นๆนะครับ โอเคนะครับ ก็คือพูดง่ายๆระบบ LTaxPlus จะเป็นระบบเสริมการทำงานของระบบ LTAX สี่ นะครับ ใครที่ใช้ LTAX สี่ อยู่แล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนขอใช้งานระบบ LTaxPlus นะครับ ก็ติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับ จะจะเป็นตัวเลือกนะครับให้ท่านเพื่อให้ท่านสะดวกในการ จัดส่งแบบพรส พรสหก พรสเจ็ด มีการแบ่งการจัดการออกเป็นหมู่บ้านนะครับ มีการแยกการประเมินการประเมินแบบหมู่บ้านทั้งหมดเลยหรือจะประเมินรายตัว ประเมิน แยกเป็นหมู่บ้านหรือจะประเมินทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแต่จริงๆทางผู้จัดทำนี่ก็ต้องเน้นย้ำในเรื่องการประเมินแบบรายตัวนะครับมีการคำนวณทุกแปลงนะครับมีการตรวจสอบข้อมูล ให้ถูกต้องก่อนมีการจัดส่งแบบพรสนะครับ ต่อมาระบบ LTaxPlus ก็จะมีการ แจ้งนะครับตรวจสอบผู้อยู่ในข่ายที่ยังไม่ชำระภาษีนะครับก็มี สามารถที่จะแจ้งข้อมูล แจ้งเตือนให้ผู้ที่ยังค้างชำระภาษีให้ชำระภาษีนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ ผมก็จะยังไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเมนูต่างๆนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะ เกี่ยวกับการโอนปีข้อมูลนะครับแล้วก็มีการ หลังจากที่โอนเสร็จ ก็มีการปรับปรุงค่าเสื่อมนะครับ ต่อมาผมก็ได้ เดี๋ยวจะจัดทำพรสสามนะครับประกาศพรสสามให้ดูนะครับก็กดสร้างรายงานครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใช้เวลา ไม่นานนะครับ ไม่นานไม่นานขึ้นอยู่กับข้อมูลของท่านและความเร็วของ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้งานอยู่นะครับ น่าจะประมาณ ครึ่งนาที นะครับ ก็คือ รายการที่ดินจะแสดงรหัสแปลงได้ก็ต่อเมื่อท่านสร้างโอเคไหมครับสร้างพรสสามเสร็จแล้วนะครับก็คือ สร้างเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูรายการที่ดินนะครับ ปึ๊บ จะมีรหัสแปลงที่ดินนะครับขึ้นมานะครับให้ท่านเรียบร้อยนะครับก็คือ รหัสแปลงจะถูกดึงมาจากการจัดทำพรสสามนะครับ บางบางท่านทำมีคำถามถามว่าทำไมไม่โชว์รหัสแปลงขึ้นมาเลยนะครับจริงๆก็ โชว์ได้นะครับแต่ผมไม่อยากที่จะไปปรับเปลี่ยนฐานข้อมูลของ LTAX สี่ นะครับ เผื่อ อนาคตนะครับก็ ก็ปีถัดไปนะครับจะมีการนำเข้าจากข้อมูลจาก LTAX สี่ ขึ้นไปอยู่ในระบบ LTAX ออนไลน์นะครับทุกหน่วยงานก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ข้อมูล นะครับเพื่อไปใช้ระบบออนไลน์นะครับส่วนหน่วยงานไหนที่จะนำ นำร่องนะครับ ไป ใช้งานก่อนก็คง มีข้อมูลที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนใครที่ยังใช้ LTAX สี่ อยู่นะครับก็ สามารถที่จะลงทะเบียนขอใช้งาน LTaxPlus ได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ ขอจบการนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปถัดไปนะครับ ผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานเมนูของรายการทรัพย์สินนะครับ ผมจะพยายามไม่ทำให้ คลิปยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวผู้ฟังจะ เบื่อนะครับ คลิปถัดไปจะอธิบายเกี่ยวกับ รายการที่ดินรายการทรัพย์สิ่งปลูกสร้างรายการป้ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับหัวข้อนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ